สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็เครื่องเล่นวิดีโอนะครับเป็นเครื่อง two in one นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ LG DCK ห้าเก้าสาม ดับเบิลยู นะครับมาดูชื่อรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับชื่อรุ่น LG นะครับยี่ห้อ LG DCK ห้าเก้าสาม ดับเบิลยู นะครับเป็นเครื่องเล่นวิดีโอเทปแล้วก็เครื่องเล่น ดี วี ดี ในตัวนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือช่อง หรือว่าถาดใส่แผ่น ดี วี ดี นะครับทางด้านขวามือก็คือเป็นช่องใส่ม้วนวิดีโอเทปนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮไฟสเตอริโอหกหัวอ่านนะครับนี่ครับหกหัวอ่านไฮไฟสเตอริโอนะครับเป็นคาราโอเกะ line recording นะครับ เอ็น ที เอ็น ที เอส ซี Playback on พอล ที วี นะครับเป็นอ่า Multi System นะครับเล่นได้ทั้ง พอล แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี นะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องเสียบไมค์ไมโครโฟนนะครับได้สองช่องเลยไมค์หนึ่งไมค์สองปุ่มนี้เป็นปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มสลับโหมดนะครับระหว่างเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็เครื่องเล่นวิดีโอนะครับหรือว่า ดี วี ดี แล้วก็ VHS นะครับตรงนี้เป็นการ Copy นะครับคุณผู้ชมครับ Copy ในที่นี้หมายถึง ใส่แผ่นเข้าไปนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ Copy เพลงจากแผ่นแผ่นแผ่น ดี วี ดี เอามาลงในม้วนวิดีโอได้นะครับ จะไม่ใช่เป็นการ Copy จากม้วนวิดีโอไปลงแผ่นนะครับตัวนี้เป็นการ Copy จากแผ่นแผ่น ดี วี ดี นะครับหรือ ซี ดี เอามาลงที่ม้วนนะครับ Copy จากม้วนไปลงที่แผ่นไม่ได้นะครับเครื่องนี้มันเป็นทำมาแบบนี้ Copy จากแผ่น ดี วี ดี ไปลงม้วนวิดีโอนะครับคุณผู้ชมปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดถาด อันนี้เป็นปุ่มช่องใส่ม้วนวิดีโอเทปนะครับอันนี้เป็น ไมค์กับ Echo นะครับตรงนี้กดตรงนี้อันนี้เป็นปุ่ม Record นะครับ อ่า Record ก็หมายความว่า Record เครื่องจากจากเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือเครื่องอื่นๆที่ต่อภายนอกเข้ามาก็กด Record ลงม้วนได้เลยอันนี้กรอถอยหลังนะครับ อันนี้ปุ่ม Play อันนี้กรอเดินหน้า Stop นะครับแล้วก็ปุ่มอันนี้ปุ่ม Pause นะครับหรือว่าปุ่มหยุดไว้นั่นเอง ตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ผมบอกว่าคุ้มค่ามากนะครับคุณผู้ชมก็เพราะว่ามันเป็นสองระบบนะครับ ดี วี ดี กับวิดีโอเทปนะครับเดี๋ยวไปดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี Component แล้วก็ วิดีโอนะครับซึ่งวิดีโอที่ผมต่อไว้ก็คือเหลืองแดงขาวตรงนี้นะครับผมต่อเส้นสีเหลืองเหลืองแดงขาวนั่นเองเส้นสีเหลืองก็นำสัญญาณเข้าทีวีแดงกับขาวผมก็เอามาต่อเข้าลำโพงตรงนี้นะครับเนื่องจากอยากจะฟังเสียง อ่าทุ้มๆเบสเบสนั่นเองนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะครับผมจะทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ ดูได้ชมกันเลยนะครับอันดับแรกก็กดปุ่ม power ขึ้นมาก่อนนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมหน้าจอก็จะ นี่มีแล้วนะครับอ่าก็จะกดถาดออกมานะครับ แล้วใส่แผ่นนะครับ ผมจะลองใส่แผ่นให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ VHS ทีหลังนะครับอ่ะ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็รอมัน loading นะครับ disc load อยู่นะครับ วิธีการใช้งานของเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS นะครับ LG ครับ DCK ห้าเก้าสาม ดับเบิลยู นะครับ ทู in วัน ครับเครื่องนี้ ทั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็เครื่องเล่นวิดีโอเทปเลยครับ คุณผู้ชมครับแหม ก็ถือว่าสุดยอดละครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะกด play เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ากด play เลยนะครับ กด play ให้ทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ชมมามาแล้วนะครับนี่ครับ กดแล้วก็ มันเป็นเมนูนะครับ ดี วี ดี ขึ้นมาให้เรากด play นะครับ มันก็จะเล่นนะครับ แหมสุดยอดครับคุณผู้ชมเล่นแล้วนะครับ แผ่น ดี วี ดี นะครับ นี่คือเล่นจากแผ่นนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรื่องวิดีโอเทปนี่ครับกองอยู่นี่แล้วครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เล่นแผ่นก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับค่ำคืนนี้กำลังทดสอบนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS กับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ ทู in วัน ครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ เยี่ยมจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับดูครับเอาละครับ ผมจะ stop นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะทำการ stop อยู่ไหนเอ่ยอ่าตรงนี้นะครับ stop แล้วก็นำแผ่นออกมานะครับ คุณผู้ชม stop แล้วก็เป็นการนำแผ่นออกมาอ่าปึ๊บเรียบร้อยทีนี้ จะลองเป็นเครื่องเล่นวิดีโอนะครับ เราจะต้องมากดปุ่มสลับโหมดนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ตรงนี้นี่ครับ อ่าเป็นปุ่มสลับโหมด ดี วี ดี VHS เห็นไหมครับ กดปุ่มนี้เลยครับ กดเข้าไปเลยครับปุ่มนี้ปึ๊บ นี่หลังจากสลับโหมดแล้วมันก็จะขึ้นแดงๆตรงคำว่า VHS นะครับ คุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็ใส่ม้วนเข้าไปได้เลยครับ มา มาทดสอบกันเลยครับ ม้วน วิดีโอเทปนะครับ คุณผู้ชมครับ ปึ๊บค่อยๆนะครับ ดันเข้าไปเลยปึ๊บ อ่า เมื่อดันเข้าไปแล้ว เราทำยังไงกดปุ่ม play สิครับตรงนี้นะครับปึ๊บปึ้งนี่ครับขึ้นคำว่า play นี่ครับมาแล้วนะครับ คุณผู้ชม โอ้แมงป่องด้วยนะครับม้วนของแมงป่องซะด้วยนะครับ คุณผู้ชมสุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคลาสสิกมากๆครับ
When I introduce you, I'm gonna say, this is a friend of mine.
แหม่สุด ยอดครับคุณผู้ชม
That means you're a connected guy. Now, if I said instead, this is a friend of ours, that would mean you were a made guy. Capiche?
When Lefty brought Donnie into his world,
Who's this guy? This is Donnie, a friend of mine.
he took a risk on a kid he hardly knew.
สุดยอด ครับคุณผู้ชมครับ
I'm enough to school you, my friend. School me in what? Wise guy never carries his money in a wallet.
มามาลองม้วนอื่นๆดูบ้างนะครับอ่า eject ออกตรงนี้นะครับ กดให้ม้วนเด้งออกมาตรงนี้ ปึ๊บมาออกมาแล้วครับม้วนต่อไปม้วนอะไรดีครับ อ่า Toy Story นะครับคุณผู้ชมครับ Toy Story ลองเข้าไปดู ปึ๊บอันนี้ Toy Story นะครับใส่เข้าไปก็กด play สัญลักษณ์ปุ่ม play ตรงนี้นะครับ มาดูกันครับ
ขอเชิญท่านเข้าสู่โลกแห่งความสุขสันต์ด้วยเสียงเพลงและความอัศจรรย์บันเทิงในวิดีโอชุดของดิสนีย์ วิดีโอชุดของดิสนีย์จะนำชั่วโมงแห่งความสนุกตื่นเต้นมาสู่ครอบครัวของคุณ
สุดยอดครับ
แต่ขอให้แน่ใจว่าคุณได้ซื้อวิดีโอม้วน
แม่สุดยอดครับ
master ของดิสนีย์ไม่เช่นนั้นคงต้องรอฟังผลจากที่บ้านก่อน
แม่ฮะภาพไม่ชัดเจนเลยวิดีโอเสียหรือเปล่าฮะ โอ้ไม่นะ แย่จังเลยเชียว
ถ้าไม่เจอกับตาคุณเองคุณคงไม่เชื่อ
อ่าอันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ลองชมความแตกต่างตรง
มาผ่านไปนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูสามม้วนเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองให้ดูกันสามม้วนกันเลยทีเดียวครับ ปึ๊บ ม้วนอะไรอีก อ่ามนรักลูกทุ่งโอ้เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับให้ฟังหน่อยเดียวนะครับคุณผู้ชมเพลงผมให้ฟังนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเวลาอัพขึ้น YouTube แล้วติดลิขสิทธิ์อ่ากด play เลยครับให้ฟังแป๊บเดียวนี่ครับ นี่ครับโอ้โหคาราโอเกะครับ อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นนั้นว่าเครื่องนี้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับสีสันก็ยังคงสวยงามครับถึงแม้ว่า จะเป็นเครื่องมือสองนะครับคุณผู้ชมครับแต่โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับแหม่ ต้องยอมรับว่า หาสภาพใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เนี่ยยากนะครับคุณผู้ชมครับแทบจะไม่มีร่องรอยเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่สุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หกพัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับคุ้มครับเครื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ